ที่แม้กระทั่งเสียงจากมือถือยังโหดอะ
เป็นโชคดีของราชประชาครับ จังหวะเมื่อสักครู่ลูกนี้มีลัดยิงเรียบร้อยครับ1-0 นาทีบอลแรกได้สวยมากครับและสะกิดนิดเดียว
พงศิรินะครับ แทกเข้าไปเต็มๆเลย
ถ้า เกิดการ
ดูแล้วน่าจะต้องเปลี่ยนตัวผู้เล่นเลยครับเพราะว่า
ถ้ามีจังหวะสำคัญอาการบาดเจ็บอย่างชนกันแรงครับธวัชชัยให้สัญญาอะไรครับเพื่อนไปรอเต็มเลยครับในกรอบเขตโทษลูกนี้เปิดมาโค้งแล้วโหม่งเรียบร้อยครับ2โหและคนเปิดในคนเดิมครับ <laughs> นี่ครับเนติพงศ์วืดไปในกรอบเขตโทษลูกนี้และยิงเรียบร้อยครับ3-0โจโกเบกนี่บุกมาถล่มครับ เชียร์ไม่ขึ้นครับทีมราชประชาอามาดูจะมีตีไข่แตกขึ้นมาไหมลูกนี้เรียบร้อยครับไล่มาเป็น1
ก็เป็นจักรินอินจักรครับยิงเข้าไปตรงนี้ครับโอ้โห
วันนี้ครับนี่ครับเป็น3คะแนนครับของโกเบก FC ครับ น่าเสียดายแทนทีมราชประชาครับเกมในครึ่งหลังมีโอกาสอย่างมากประชา BTU ไป3-1ครับ